สวัสดีครับเกิดผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Umamusume เกมคนเลี้ยงม้าอีกเช่นเคยผมนะ ครั้งนี้ผมจะมาบอกเทคนิคของการดูอีเวนต์ครับผมนะว่าอีเวนต์ต่างๆที่เราจะกดนั้นมันจะได้อะไรครับผมนะ หลายคนก็กดไปสุ่มๆไม่รู้ว่าจะได้อะไรครับผมนะ แล้วก็นั่งจำเอา บางคนความจำสั้นไง ผมก็ความจำสั้นไอ้นั่นยาวรู้กันครับผมนะ วันนี้ก็เลยว่าจะมาแนะนำเว็บที่จะทำให้ท่านรู้ทุกข้อมูลที่ท่านต้องการครับผมนะ แต่ก่อนหน้าที่เราจะไปดูครับผมนะ ผมมีคลิปผมเปิดตั๋วสุ่มใบสาวม้าสามดาวที่ได้จาก quest เมื่อวานครับผมนะ เออว่าผมเปิดได้อะไรผมอัดเอาไว้ตอนผมเปิด ก็ไปดูกันได้ก่อนเลยครับผมนะ โอเคไป โอเคผมนะ ตอนนี้ผมก็เพิ่งจะทำ mission ฉลองเปิดเกม เจ็ด วันเสร็จใหม่ๆเลยผมนะ พอทำเสร็จแล้ว quest มันหายไปเลยครับผมนะ <laughs> กลับไปดูไม่ได้เลย เออ ก็จะได้ตั๋วสุ่มสาวม้าสามดาวมาอย่างที่บอกไปครับผมนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านทำสำเร็จวันที่เจ็ดก็ได้ตั๋วสุ่ม support card เอส อาร์ การันตีด้วยครับผมนะหนึ่งใบ การันตี เอส อาร์ ไม่ได้การันตี เอ เอส อาร์ นะ อาจจะไม่ได้ เออ แล้วให้มาเปิดสองอย่างนี้ครับผมนะ ตั๋วสุ่ม เอส อาร์ แล้วก็ตั๋วสุ่มสาวม้า แล้วมาเปิดตั๋วสุ่ม เอส อาร์ การันตีก่อนแล้วผมนะ เผื่อฟลุกได้ เอ เอส อาร์ ใครจะรู้ เออ เคมาก แต่ก็น่าจะได้ เอส อาร์ แหละ เอส อาร์ แมน แอกเนตก็โอเคนะ อืม ผมมีอันนี้แล้วอันหนึ่งก็จะเป็น dupe ไปปลดได้อีกหนึ่งดาว โอเค อ่ะ ต่อไปก็เป็นถึงอันที่เรารอคอยผมนะ อย่างที่บอกไปว่าผมยังเก็บตั๋วเลือกม้าสามดาวอยู่ ดังนั้น ผมจะเลือกตัวอะไรขึ้นอยู่กับการเปิดครั้งนี้ มาดูเซนสกายโคตรเท่เลย <laughs> ถ้าไม่ตายคือวิ่ง drift โอกาสมีได้อะไรบ้าง ก็ตามนี้ครับผมนะ ตามกาชานั่นแหละ อืม ไม่มีตัวอะไรที่ผมอยากได้พิเศษนะ ได้ตัวอะไรก็โอเคหมด เออผมขาดแคลนสามดาวมาเพราะผมไม่ได้ใช้ตัว ได้อะไรมาก็เอาตอนนี้ let's go มาดูกันผมจะได้ใครครับผมนะ สาวคนไหนจะมาเข้าร่วมทีมผม แงอยู่แล้วประตูมันพิเศษมันการันตี <laughs> อ่าโอเค มาดูว่าจะเป็นใคร โอ้ใครกัน เออโอ้โอ้ไทกิชัตเลอร์ ถือว่าโอเคผมนะคุณเธอเป็นเทพ dirt เทพสนามดิน อืม ก็เท่ากับว่าทีมผมจะมีเทพสนามดินเพิ่มขึ้น แล้วก็เป็นเทพสนาม sprint ด้วย สนามระยะสั้น ใช่ไหมไทกิชัตเลอร์ผมนะใช่คุณเธอ sprint คุณเธอเล่นได้ทั้งสองสนามจริงเออแล้วเป็นสาย sprint ด้วย อืม ผมมีสาย sprint ตัวใหม่เข้าทีมแล้ว ถือว่าใช้ได้ถือว่าเป็นตัวที่ผมต้องการ โอเค ได้ไทกิชัตเลอร์ครับผมนะ ส่วนตัวเลือกสามดาวเก็บไว้ก่อนผมยังไม่รู้จะเลือกใครค่อยว่ากัน โอเคครับผมนะ ถ้างั้นก็มาเริ่มกันเลยมาดูว่ามันทำงานยังไงครับผมนะ ก่อนอื่นเว็บที่ผมจะใช้นี้ผมจะทิ้งไว้ข้อมูลคลิปด้านล่างครับผมนะท่านก็แค่ไปกดลิงก์นั้นแล้วก็เข้ามาใช้ได้เหมือนกันครับผมนะ โอเค อ่ะงั้นเราก็เริ่มกันเลย ก่อนอื่นก็เราก็เลือกม้าจะ train มาก่อนนะผมนะ ก็เลือกมาสักตัวหนึ่ง อ่าโอเค ผมจะอะไทกินี่ไงเพิ่งได้มา <laughs> แล้วก็เลือกพ่อแม่ผมเลือก auto ไปเลยก็ได้ อืม แต่หลายคนพยายามอย่าใช้ auto นะ <laughs> ไม่ค่อยดี แล้วก็เลือก support card มาครับผมนะ เป็น support อะไรก็ได้แหละ ผมชอบใช้อ่านี้แหละอืม ตอนนี้ใช้อะไรทำไมเซตนี้มันค่อนข้างกัง โอเคงั้นผมก็กดเนี้ยผมนะ จากนั้นทุกท่านก็จำไว้หรือว่าลอกไปครับผมนะ ว่าท่านใช้การ์ดอะไรบ้าง อย่างตอนนี้ผมใช้การ์ดนี้ครับผมนะ อ่ะงั้นเราก็ไปเข้าเว็บกันเลย พอท่านกดมาถึงตรงนี้แล้วท่านก็พร้อมที่จะเข้าเว็บ เราไปเข้าเว็บกันเลยครับผมนะ โอเคผมนะ เมื่อท่านเข้าเว็บที่ผมให้ไปก็จะมาสู่หน้านี้ครับผมนะ สิ่งแรกที่ต้องทำก่อนเลยคือตรงนี้นะ มากดตรง global แล้วก็เปลี่ยนจาก global เพราะว่าเผื่อท่านเป็นญี่ปุ่นอยู่ ท่านก็เปลี่ยนเป็น global ครับผมนะ ตรงนี้ให้ชัวร์ว่าอยู่ global เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเอาข้อมูลจากเซิร์ฟญี่ปุ่นมาท่านจะงงกัน โอเคผมนะ จากนั้นท่านก็เลือก to ครับผมนะ ตรงนี้แล้วก็เลื่อนลงมาที่ training event helper ครับผมนะ กดเข้าไป ในหน้านี้ท่านก็ต้องใส่ตัวละครที่ท่านใช้แล้วก็ support card ที่ท่านใช้ทั้งหมดครับผมนะ แน่นอนว่าเลือก ยู อาร์ เอ Final อันนี้ครับผมนะ จากนั้นก็เลือกตัวละคร มีหลายตัวละครท่านสามารถพิมพ์ชื่อได้นะ อืม มันก็จะเลือก อย่างผมใช้ไทกิชัตเลอร์ผมก็เลือกไปครับผมนะ แล้วก็ใส่การ์ด support ที่ท่านเลือกมาทั้งหมดลงในช่องนี้ครับผมนะ มีการ์ดอะไรบ้าง บางทีถ้าเกิดท่านใช้การ์ด R มันจะไม่ขึ้นนะ ท่านต้องกดติ๊กตรงนี้ เออ ถ้าเกิดท่านไม่ติ๊กมันจะไม่ขึ้น support R ถ้าเกิดท่านใช้การ์ด R ท่านกดแล้วก็มาเลือก support R ครับผมนะ ใส่ให้ครบทุกใบครับผมนะ อาจจะใช้เวลาใส่นิดนึง โอเค ใส่ครบแล้วก็เลื่อนลงมารอข้างล่างนี้ได้เลยครับผมนะ ทีนี้พอเกิดอีเวนต์จากตัวไหนก็ค่อยกดเอาครับผมนะ อ่า เราย้อนกลับเข้าไปเกมกันก่อน โอเคเพลงพักแป๊บ <laughs> God damn เราก็เล่นเกมไปครับผมนะ เดี๋ยวสักพักอีเวนต์ก็จะมาเอง ระหว่างนี้ผมก็บอกเทคนิคนิดนึงก็ได้ ตอนแรกที่ท่านเริ่มเกมมานะ พยายามเน้นหา ตรง status ที่มีเพื่อนมากที่สุดเพื่อปั๊มค่าเกรดเพื่อนนะผมนะ เพราะว่าสำคัญที่เราจะต้องได้ rainbow ถ้าเกรดเพื่อนน้อยเราจะไม่ได้ rainbow ฝึก เราต้องเน้นที่เพื่อนเยอะไว้ก่อน เออหรือไม่ก็เครื่องหมายตกใจ เพราะเครื่องหมายตกใจมันเพิ่มเกรดเพื่อนให้ด้วย ถ้าเกิดว่าท่านตกตรงเครื่องหมายตกใจอะไรแบบนี้ผมนะ ไม่ทำให้เราได้เกรดไวขึ้น ตอนนี้ยังไม่เจออีเวนต์อ่ะนี่ไงเจออีเวนต์แล้วครับผมนะ เป็นอีเวนต์เสื้อผ้าครับผมนะ เออถ้าเกิดว่ามีชุดแบบนี้คืออีเวนต์เสื้อผ้า เอออ่ะเมื่อเรามีอีเวนต์ปุ๊บแล้วก็กดเก็บเกม เป็นอีเวนต์จากไทกิชัตเลอร์แล้วกดที่ไทกิชัตเลอร์ครับผมนะ เป็น costume event เพราะว่ามีชุดเสื้อผ้าอยู่ก็มาดูตรงนี้ จากนั้นเราก็โฟกัสที่มุมข้างบนว่ามันเขียนว่าอะไร มันเขียน event must win match แล้วก็มาติ๊กตรง must win match ครับผมนะ แล้วมันก็จะบอกเลยครับผมนะว่า option ไหนมันจะได้ค่า status อะไรครับผมนะ เลือกอันบนได้ wisdom เลือกอันล่างได้ stamina อ่ะ เมื่อเรารู้แล้วก็ back to the game ผมอยากได้อะไรก่อน ผมอยากได้ stamina ผมก็จะเลือกอันล่าง เราก็จะได้ stamina ครับผมนะ แล้วนั่นก็คือวิธีการใช้เว็บที่ผมให้ไป ผมว่าเว็บนี้ค่อนข้างมีประโยชน์มาก เพื่อให้ท่านเลือกตัวเลือกที่ดีที่สุด หลักๆเลยอีเวนต์ถ้าให้แนะนำก็คือควรจะเลือกพวกเพิ่ม เอช พี เพราะ เอช พี สำคัญสุดกับผมนะเนี่ยน้อยผมต้องไปพักอีกแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราได้อีเวนต์จริงๆไม่ต้องพักก็ได้ผมเอานี้ก็ได้เออ ถ้าเรามีอีเวนต์เพิ่ม Energy และเราเลือกถูกได้อีเวนต์เลือก Energy เราก็จะสามารถฝึกได้นานขึ้นไม่ต้องพักบ่อยครับผมนะ เพราะการพักบ่อยมันคืออ๋อมาอีกแล้วผมนะอีเวนต์โอเค รอบนี้ Hide and Seek ครับผมนะ อ่านเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็บรึบกลับไป ไปดูตอนนี้เป็นอีเวนต์ตัวละคร Hide and Seek นี้ครับผมนะ ก็จะมีอันบน speed อันล่าง Stamina ครับผมนะ โอเค เมื่อเราดูเสร็จแล้วเราก็ปรึ๊บ เราเอา speed เลยได้ speed นี่ครับผมนะมันทำให้ท่านได้โบนัสสิ่งที่ต้องการแบบเป๊ะๆไม่ต้องมานั่งเดาว่าจะได้อะไรครับผมนะ ผมว่ามีประโยชน์มากได้อีกแล้วผมนะอีเวนต์แต่ว่าบางทีอีเวนต์มันก็ไม่มีตัวเลือกให้ผมนะท่านก็ไม่ต้องคิดอะไรมากถ้าเป็นพวกอีเวนต์ที่ไม่มีตัวเลือกให้ แต่ถ้าอีเวนต์มีตัวเลือก เราก็ค่อยไปเลือกโอ้ แต่ว่านี่ครับผมนะ สังเกตไหมว่าเมื่อกี้เป็นอีเวนท์ที่ไม่ได้อยู่ใน support card ครับผมนะใช่แล้ว เราเรียกสิ่งนี้ว่า Random Event ครับผมนะ บางครั้งท่านเลือก Support Card มาแต่ว่าอีเวนท์ที่ท่านได้ไม่ใช่ Support Card ที่ท่านเอามาครับผมนะ มันมีโอกาสได้ Random Event เมื่อท่านได้ Random Event ท่านจะต้องเลื่อนลงมาจนถึงตรงนี้ผมนะ แล้วกด Quick Look Up เอเมื่อกี้โชคดีที่ Random Event มันไม่ใช่ตัวเลือก แต่ถ้าเกิดว่า Random Event เป็นตัวเลือกท่านต้องมานั่งดูการ์ดใบใหม่เลยผมนะ ท่านก็เลื่อนลงมาครับผมนะนี่ แล้วก็ใช้อันนี้ Quick Look Up อย่างเมื่อกี้นี่การ์ดนี่ การ์ดคุณเธอคนนี้ครับผมนะ เออ สมมุติว่าเป็นตัวเลือกผมต้องมานั่งดูเลยว่าตัวเลือกอะไรได้อะไรบ้าง เออบางทีถ้าเกิดว่ามันสุ่มไม่ใช่สิ่งที่เราเลือกมาท่านเลื่อนลงมาแล้วก็เลือกเอาเลยผมนะเป็นอันไหน ประมาณนั้นครับผมนะเทคนิคการใช้การดู โอ้อีเวนต์มาอีกแล้วครับผมนะรอบนี้ on and on ของ Silent Sasuka ครับผมนะซูซูกะไม่ใช่ซาสึกะทุย เราก็มาดูกันเลยไหนคุณเธออยู่ไหนคุณเธอคนนี้โอเค on and on อันนี้โอเค อะไรเราข้างบนได้สิบ speed ห้า stamina ล่าง speed งั้นเหรองั้นเราเอาล่างเพราะอยากได้ speed มากที่สุดอะไรแบบนี้ ประมาณนั้นครับผมนะ ชีวิตท่านจะง่ายขึ้นเยอะครับผมนะ แต่เหมือนในปัจจุบัน เวอร์ชันญี่ปุ่นมันจะมี option ที่เราสามารถมองเห็น choice ที่เราเลือกไปแล้ว ตอนนี้ global ยังไม่มีผมนะในอนาคตอาจจะมีถ้ามันมีเราก็ไม่ต้องมานั่งเปิดดู แต่เพราะตอนนี้ไม่มีเราต้องมานั่งเปิดดูครับผมนะประมาณนั้นครับผมนะหลักๆของการใช้เว็บนี้ดูอีเวนต์เพื่อได้ตัวเลือกที่ดีที่สุดครับผมนะนอกจากนั้นในเว็บนี้ก็ยังมีอีกหลายเครื่องมือที่ท่านสามารถมานั่งดูได้นะอย่างถ้าเกิดท่านคลิกที่ Database เนี้ยท่านก็สามารถดูข้อมูลของตัวละครได้ทุกตัวเลย ถ้าเกิดว่าท่านเลือก global จะมีแค่ตัวละครที่มีใน global ตอนนี้ครับผมนะ ท่านก็สามารถกดไปดูความสามารถได้ว่าเก่งด้านไหนได้เปอร์เซ็นต์อะไรเผื่อใครไม่เห็นความสามารถในเกมก็มานั่งดูได้ แล้วก็มีความสามารถ support การ์ดแทบทุกใบครับผมนะ เราสามารถดู database ได้ ดู skill ได้ครับผมนะ skill ไหนทำอะไรแต่ในเกมมันก็บอกอยู่แล้ว ดู race ได้ครับผมนะ อันนี้คือพวกเจาะลึกจริงๆ มานั่งดูสนาม ดู race track ได้ครับผมนะ แล้วที่สำคัญกดเข้าไปเราสามารถดูได้ด้วยผมนะว่า race track ตรงไหนเป็นขึ้นเนินตรงไหนเป็นอะไรครับผมนะ แม่งละเอียดขนาดนั้นเลยนะ เออ ตอนนี้พวกท่านยังไม่ต้องสนใจแต่ว่าในอนาคตไม่แน่ครับผมนะ <laughs> อาจจะต้องมานั่งดูละเอียดขนาดนี้เพื่อดูมีขึ้นเนินลงเนินอะไรแบบโห แล้วถ้าเกิดกดที่กาชาครับผมนะ ตอนนี้ก็จะบอกว่ามีกาชาอะไรบ้างครับผมนะ แล้วก็มี rate drop เท่าไหร่อะไร เป็นเว็บที่สะดวกมาก save เว็บนี้เอาไว้ครับผมนะ ใครเล่นเกมนี้ผมว่ามันใช้ได้เยอะเลย ยังมีข้อมูลอีกหลายอย่างด้วยผมนะ อย่างเครื่องมือนี้ compare ท่านสามารถเลือกการ์ดสองใบ แล้วเอามา compare ว่า status อะไรอะไรมันมากกว่าหรือน้อยกว่า เออ เราสามารถเปรียบเทียบกันได้โดยเครื่องมือเปรียบเทียบ เครื่องมือ compatibility นี้สามารถที่จะบอกว่าตัวละครไหนเข้ากันนะผมนะสำหรับคนที่เน้นปั้น สาย อูมะ นี่อย่างถ้าเกิดผมกด a c n e t เข้าไปจะบอกว่าใครเข้ากับเธอดีที่สุด จะมีโอกาสได้ double O อะไรแบบนี้ เออ เรื่องนี้ค่อยว่ากัน มีกาชา simulator ครับผมนะ เราสามารถที่จะ มาเปิดกาชาเล่น <laughs> เออ นั่งทำตอนที่ไม่มีเพชร Race Scheduler ตั้งปฏิทิน Race Schedule ผมนะอันนี้หนักเกินทุกท่านจะเพิ่งใส่ใจ เออ ประมาณนั้นครับผมนะ ลองดูครับผมนะ เปิดเว็บนี้เข้าไปแล้วก็ลองเปิดนู่นเปิดนี่ดูเผื่อท่านจะเจอเทคนิค หรือว่าเครื่องมือใหม่ๆใช้ เพราะว่าเว็บนี้เป็นที่มีประโยชน์มากและควรจะมีเก็บไว้สำหรับแฟนๆเกม Umamusume ทุกคนนะผมนะ วันนี้ก็เลยมาแนะนำเว็บนี้ครับผมนะ ก็โอเคขอบคุณทุกคนที่ตามชมถึงตอนนี้ผมนะใครชอบคลิปนี้แล้วแชร์แล้วก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำงานใครอยากดูผมเล่นเกมนี้ต่อไปกดไลค์กันเยอะผมนะ โอกาสหน้ามีอะไรมาแนะนำอีกก็เดี๋ยวจะมาบอกก็แล้วกัน ใครที่สนใจอย่างที่บอกไป ลิงก์เว็บอยู่ข้อมูลคลิปกดเข้าไปดูกันได้แล้วเพื่อความง่ายครับผมนะสำหรับวันนี้ก่อน goodbye ใหม่ good night.